สวัสดีทุกคนนะครับผมนะครับผมเบาทีนะนะครับ ก่อนอื่นนะครับสวัสดีพี่ๆสมาชิกด้วยนะนะครับผมนะครับตอนนี้ผมมาพักผ่อนที่น่านเนาะนะครับมาชมบรรยากาศแถวน่านนะครับอยาก <laughs> นะครับอยากมาสัมผัสอากาศเย็นนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมอยู่เรื่อยๆนะนะครับมาดูฮานอยวันนี้กันนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่สมาชิกบ่นอยู่ว่าเออไม่เข้านะครับเนาะนะครับเอ้านะครับเป็นสูตรเป็นทางในสมาชิกถ้าเกิดชื่นชอบก็แค่ไปจุดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นทางเนาะนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะนะครับเดี๋ยวมาดูมาชมฮานอยนะครับ วัน อาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันนะครับยังไงนะครับสำหรับพี่มาชิกนะจะไปท่องเที่ยวหรือจะไปกลับต่างจังหวัดเนาะยังไงขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับทั้งไปและกลับด้วยเนาะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาชมฮานอยวันนี้กันนะครับชื่นชอบแค่ไว้จุดไว้ถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางเนาะสำหรับฮานอยประจำวันอาทิตย์ที่อ่า ยี่สิบเก้านะครับธันวานะครับอ่านะครับไปดูกันครับ อ่าอันนี้คือฮานอยผมวันนี้นะฮิมาชิกนะครับขออภัยด้วยนะครับอ่าทำใส่นะครับแท็บเล็ตเลยนะครับเนาะอ่านะเป็นมัดรวมนะนะครับอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะนะครับผมให้เด่นนะเจ็ดกับแปด แปดกับเจ็ดนะครับผมเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะ อ่าแปดห้าแปดหกแล้วก็แปดเก้านะครับเบิ้ลนะเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนะครับสลับนะครับเบิ้ลชอบไหมอ่าชอบแคปนะครับผมนะครับนะครับอ่า สามที่นั่งก็สองเจ็ดสาม แปดห้าหกแล้วก็หกแปดเก้านะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางมัดรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนก็จะมีแยกน้อยให้นะครับผม นะครับแคปเลยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายให้ในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนด้วยสำหรับในทางฮานอยผมวันนี้นะขออภัยด้วยนะนะครับนะครับไปอย่างนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ เป็นมาฮานอยนะก็จะให้เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับไม่สะดวกเขียนเนาะนะครับอ่ะยังไงขอโชคดีกันเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ขอบคุณทุกการติดตามใจมาชิกนะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับเดี๋ยวจะมีบรรยากาศสวยๆให้มาชิกได้ชมกันด้วยเนาะนะครับโชคดีครับผมไว้เจอผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.